Hyundai H-1 นะครับ คันนี้จะเต็มนะครับ มาติดประตูดูดคู่หน้า บานเลื่อนไฟฟ้านะครับ แล้วก็ โช้คท้ายไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวพาไปดูดูดคู่หน้าก่อนนะครับ ดูดหน้านะฮะ จะใช้น็อตเดิมนะครับ ก่อนตรงรุ่นนะครับ ปิดไฟเบาๆอย่างนี้นะฮะ มันก็จะดูดเข้าไปนะครับ นะฮะ แล้วก็ประตูบานเลื่อนนะครับ ฝาท้ายนะครับ ควบคุมในรีโมทตัวเดียวเลยนะฮะ เป็นรีโมทตัวใหม่ของเรานะครับ เป็นรีโมทกุญแจพับนะฮะ กดล็อกหนึ่งครั้ง บานเลื่อนก็จะเก็บให้ ฝาท้ายก็จะเก็บให้นะครับ ระบบการขโมยก็จะทำงานนะครับ โอเคครับ ส่งงานโช้คท้ายไฟฟ้า Hyundai H-1 นะครับ สั่งงานจากรีโมทนะครับ สั่งเปิดสั่งปิดจากรีโมทนะครับ สั่งเปิดที่มือเปิดนะครับ มือเปิดบานท้ายนะครับ มีสวิตช์ปิดให้อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นสวิตช์ตรงรุ่นนะครับ ไม่ได้เจาะนะครับ ตัวนี้นะฮะ ไม่ได้เจาะ เป็นสวิตช์ตรงรุ่นออกแบบตรงรุ่นเลยนะครับ โอเคครับ มีสวิตช์สั่งงานให้อยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ โอเคครับ